สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวผการัตน์ วิชัยดิษฐ เลขที่ 28 อยู่ชั้นม.5/5 วันนี้หนูจะมาอ่านข่าวเรื่องภัยแล้งค่ะ วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ภัยแล้งของจังหวัดสุโขทัย พบว่าที่สะพานมิตรภาพป่างิ้ว ท่าด่าน อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยม เชื่อมต่อสองฝั่งตะวันตกและตะวันออกของตำบลป่างิ้ว แม่น้ำยมแห้งขอดเหลือเพียงแค่แอ่งน้ำเล็กๆ เท่านั้น ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านหลายหมู่บ้าน ได้ทำฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน โดยเปิดทางให้น้ำผ่านลงด้านใต้เป็นลำธารเล็กๆ แต่ช่วงที่ผ่านมาประตูระบายน้ำสะพานจันทร์ ได้เปิดบานประตูเพื่อส่งน้ำลงไปหล่อเลี้ยงพื้นที่ ขณะที่ไม่มีน้ำจากเหนือไหลมาเติม จึงทำให้น้ำที่ไหลเป็นลำธารเล็กๆ เหือดแห้งขาดสาย แล้วเหลือแต่ผืนกรวดทรายและซากเปลือกหอยแห้งตาย ผู้คนลงไปเดินได้ ขอบคุณค่ะ